ตัวละครแปลกหูแปลกตาไปสักเล็กน้อยเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวละครผมครับตัวละครบางแสนลมเย็นก็ตัวของคุณบิลเป็นสมาชิกในช่องเรานี่เองไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีคนยอมให้ผมกดตีบวกให้น้ำตาจะไหลไม่คิดว่าจะมีคนเชื่อใจกันขนาดนี้มาก่อนและเป็นที่แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถขยับตัวละครได้ง่ายขึ้นก็คือเติมเกมกับร้าน Richman Shop ครับ แอดไลน์ ID มีตัว @ นำหน้า Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติม ROX ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น และยังสามารถเติม Cafa VIP ได้ในราคาถูกกว่าเติมเองในเกมด้วย นอกจากนี้ยังมีเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายหลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com/home และเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง 10 เดือน หรือว่าจะแอดไลน์ ID มีตัว @ นำหน้าไปที่ @richmanshop ให้พนักงานเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Richman Shop ตัวละครเล่นเป็นชูล่าปาบอลสนับเป็นสนับทองนะครับก็ทำ2ขีดเรียบร้อยแล้วสนับ tier 1เสื้อเกราะเป็นเกราะขาว3ชิ้นบวก5บวก6บวก4ประดับเป็นประดับฟ้าเลเวล70ก็บวก4ข้างหนึ่งบวก6ข้างหนึ่งส่วน talisman ใช้เป็น talis ขาวเป็น talis เจาะทำเป็นบวก6จุดประสงค์ของคุณบิลที่คุยกันเอาไว้คืออยากจะให้สนับขึ้นไปเป็นบวก7ให้ได้ครับตัวผมก็อยากจะทำให้ได้เช่นเดียวกันนะฮะคุณบิลก็เตรียมทรัพยากรไว้ให้ประมาณนี้คริสตัลเนี่ยมีอยู่ 2,500,000 ก็มีซื้อไอ้พวกของหินตีบวกอะไรยังไงมาเตรียมพร้อมเอาไว้ให้ในระดับหนึ่งเป้าหมายประเด็นหลักๆอย่างแรกเลยคือไอ้ตัวสนับทองตัวนี้ครับคุณบิวอยากจะให้ตีให้ได้ขึ้นบวก7ชิ้นอื่นก็ลองลงมาถ้าตีขึ้นได้ก็ตีของในตัวผมมีบอกคุณบิวเอาไว้เนาะว่าอยากจะให้ทำไอ้ตัวเนี้ยเผื่อพอตีสัก20ทีไอ้ตัวหินตัวนี้ก็ซื้อมาตุนเอาไว้480ส่วนตัวเกราะกับ talisman ก็อาจจะมีนู่นนิดนี่หน่อยก็เดี๋ยวค่อยๆซื้อเพิ่มไปชิ้นแรกก็เริ่มที่รองเท้าก่อนครับแหม่แจ๋วแหววฮะคลิกแรกเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชม โอ้โห ทีแรกมึงก็เล่นกูซะแล้ว น้ำตาจะไหล <laughs> ทีที่สองมันก็ต้องขึ้นสิวะโอ้ยทำไม iPad ผมเป็นไรวะจิ้มไม่ติด ทีที่สองไม่ติดครับ ทีที่สามก็ไม่ติดครับ ทีที่สี่แตกครับ <laughs> ไอ้ โอ้โห คุณบิวน่าจะใจเต้นตุ้มๆต่อมๆแล้วครับว่าเฮียอะไรวะเนี่ย สถิติตอนนี้ 4 ครั้งนะครับ ลดไม่ติดไม่ติดแล้วก็แตกนะครับ ที่ถัดไปค่าตามสูตรใครหลายๆคน พอมันแตกมันควรจะต้องไปตีชิ้นหลัก แต่ว่าผมยังไม่ตีชิ้นหลักครับผมตีชิ้นนี้แล้วกันครับ ขึ้นนะครับ ดูสิมันจะติดเบิ้ลให้ไหม โอ้โห สวยสดงดงาม สนับเหลือ4นะครับ ตีอีกทีนึงนะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อ ดวงกูมันเป็นอะไรวะ ลูปแห่งความสนุกในการตีบวกเริ่มขึ้นแล้ว สนุกสนานจริงเว้ย กูกดไป2ทีลดไป2รอบ โอ้โห สุดตีน ตอนนี้ตีไปทั้งหมด10ครั้งนะครับ อันนี้จะเป็นการตีครั้งที่11โอ้โห ก็ยังคงไม่ติดอยู่ครับ เกินไปไหมวะ บวก3ขึ้นบวก4เกินไปไหม สุดตีน ขึ้นบวก5มึงควรจะต้องขึ้นเบิ้ลให้กูโอเค ขึ้นเบิ้ลให้แล้ว อีกสักทีไหม มันก็มีโอกาสนะ ขึ้นติดกัน3ที แต่แม่งยาก ไอ้เหี้ยติดจริงๆ ติดได้ไงวะเนี่ย ขึ้นให้พี่อีกที ลดอีกแล้ว ลดเว้ย ตีสนับเลยไหมจ๊ะ ตามสูตรลองดู โอเค กลับมาบวก5อุ่นใจเล็กน้อย มันจะใจดีขนาดขึ้นเบิ้ลให้ไหมวะตานี้ โดยส่วนตัวคิดว่าโอกาสมันน้อยอะที่จะติดเบิ้ล เนี่ย ไม่ติดจริงๆด้วยครับ แตก ขึ้นให้กู ไอ้เหี้ย มันต้องเอาให้แตก iPad กูเป็นอะไรวะแม่งจิ้มยากเลยเว้ย ขึ้นแล้วที่ติดเบิ้ลให้ผมได้ไหมอ่ะ พี่เบิ้ลขึ้นเอ็ดแค่มาแล้วเว้ยบวก6สัตว์ทำไมกดดันขนาดนี้ ไม่ใช่ตัวละครตัวเองแม่งเหี้ยโคตรกดดันเหี้ยตีตัวละครตัวเองยังไม่เห็นต้องลุ้นขนาดนี้ คนดูคงแบบไอสัตว์มึงแค่บวก6มึงจะตื่นเต้นเหี้ยอะไรนักหนา มันไม่ใช่ตัวละครตัวเองไง คนดูเข้าใจอะมันไม่ใช่ตัวละครผมครับ ผมไม่อยากจะทำให้แบบตัวละครคนดูเขาแบบเสียหายอะ อันนี้ขอย้ำไปที่รองเท้าก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่แตกมาสักระยะแล้วครับ ลดติดกัน2ที เมื่อกี้มันไม่ติดใช่ไหม ขึ้น ถ้ามันให้เบิ้ลชิ้นนี้จะได้เป็นบวก7ถามว่าทำไมถึงเลือกชิ้นนี้ทำไมถึงเลือก talisman เพราะผมมองว่ามันเสี่ยงครับ โอกาสขึ้นเบิ้ลมีโอกาสออกอย่างอื่นก็มีโอกาสลดโอกาสแดงมีทั้งคู่เลย กดแม่งเลยแล้วกัน แดง อันนี้ถ้าตรงตามที่ผมคำนวณนะ พอชิ้นนี้มันแตก อันนี้แม่งจะต้องไม่ติดก็คือลดอะถ้าขึ้นคือเฮี้ยผิดสูตร ไม่ติด ครั้งต่อไปเปอร์เซ็นต์ขึ้นกับแหกมีโอกาสพอๆกัน แต่ถ้ามันแหกเรามีกันแตกอยู่ ถ้าเทียบตามสูตรคือโอกาสที่มันจะลดมีน้อย ขอลองดูวะ ภาวนาไปด้วยกันนะครับ ขอให้มันเข้าสูตรตามที่ผมคิดเถอะชิ้นนี้ มันขึ้นให้กูขึ้นมา ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นก็ยังโอเค พอมันหลุดสูตรแล้วมันไม่อยากย้ำ แต่เป็นไปได้แหละว่าแม่งจะขึ้น แต่ผมไม่อยากย้ำ ผมป๊อต มึงลดสักทีหนึ่ง มึงเหนียวอะไรขนาดนี้ เกินไปแล้วไหม ตอนนี้ตีมาไม่ติด8ครั้งติดกันครับ ทีที่9ติดกัน อะไรกันวันนี้ เหนียวไปไหม10ครั้งติด คือถ้ามันไม่ติดติดกันอย่างเงี้ย โอกาสที่แม่งจะบวกขึ้นแม่งยากครับ ต้องไปรอให้มันไม่ลดก็แหกก่อน โดยธรรมชาติของมัน ครั้งที่11ไอ้เหี้ย11ครั้งบวก6ยังไม่ติด นี่ไงลงแล้ว ลดแล้ว ลดแล้วแต่อย่าคิดว่าครั้งต่อไปมันจะขึ้นให้ มันยังลดอยู่จ้า มันยังลดอยู่นะจ้าทุกคน ผมละโดนเฮียสูตรแบบนี้มาหลายรอบเหลือเกิน กูโดนแล้วโดนอีก โดนแล้วโดนอีก ชิ้นถัดไปขึ้นให้พี่ เรียบร้อยมาแล้วไอ้เหี้ยตรงตามสูตรกู ได้แล้วครับสนับบวก7มาตามสูตรกู มันต้องแบบนี้ ขอกดอีกคลิกหนึ่งเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากที่มันจะลดนะครับ มันเป็นไปได้ยากที่มันจะลด โอเค แค่ไม่ติดครับ เอาชุดขึ้นมาเป็น6ให้นะครับ บวก3ขึ้นบวก4มึงจะยากส้นตีนอะไรขนาดนี้วะ เกมมึงบ้าเปล่าวะเนี่ย ไปละจ้า บวก7 1ชิ้นจ้า ขึ้นเบิ้ลให้พี่สักทีได้ไหมจ๊ะ ได้สิจ๊ะ มันก็ต้องได้สิจ๊ะ หลายคนคงคิดเนาะว่าไอ้เหี้ยจังหวะนี้มึงไปกดสนับปุ๊บนะ สนับ8ไปแล้ว ใจเย็นๆนะครับ ถ้าแม่งชัวร์ขนาดนั้น ผมคงไม่ค้างตัวเองอยู่แค่ที่บวก9แล้วครับ มันก็ไม่ได้ว่าแบบโอ้โหจะเก่งกล้าสามารถชัวร์อะไรขนาดนั้นนะ แค่ในความรู้สึกว่ามันควรจะได้เท่านั้นเอง ยากเย็นแสนเข็ญเหี้ยอะไรนักหนาวะเนี่ยไอ้บวก3ขึ้นบวก4นี่กูแบบ ไม่เข้าใจมึงจริงว่ะ โอ้โหสุดตีน แม่งตีขึ้นยากสุดแล้วมั้งบวก3ขึ้นบวก4เนี่ยมีอะไรยากกว่าบวก3ขึ้นบวก4อีกหรือเปล่าตอนนี้ตีไปทั้งหมด64ครั้งนะครับ ได้เกราะมาบวก7เย็ดแค่เหี้ย เหลือจะเชื่อแค่บวก4ไม่ขึ้นให้กูจริงเหรอวะ ช่องอื่นเขาคงแบบเฮียลุ้นไปถึงบวก10บวก11บวก12กันแล้วเนาะกว่าจะตื่นเต้นของเรานี่แม่งเฮียมันนั่งตื่นเต้นบวก6บวก7แต่นั่นแหละมันไม่ใช่ตัวละครเราไงขอผมตื่นเต้นหน่อยเถอะ โอ้โหก็ยังคงไม่ติดอยู่เอาจริงดิวะ ขึ้นมาแล้วเหลือแค่รองเท้าอ่ะผมจะทำไงกับแม่งดี เนี่ยฮะประมาณนี้แล้วกันเนาะเนี่ยแหละได้6มาเหลือรองเท้าที่ต้องไปแก้แต่อย่างที่ผมบอกอะของขาวมันไม่ใช่ว่าแก้ไม่ยากหรอกนะแต่ว่าเกี้ยมันต้องใช้แบบอะไรยังไงหน่อยครับวันนี้กดไปทั้งหมด70ครั้งนะครับถ้าเอาตามความรู้สึกส่วนตัวผมว่าประสบความสำเร็จอยู่นะตัวละครก็มีการเติบโตพัฒนาขึ้นนะครับสามารถปลุกพลังบวก7ได้นะครับ4ชิ้นก็ปลดแคป7